เพราะว่าเราให้คะแนนภาคนี้ไม่ได้เมื่อวานเพราะว่ามันขึ้นคลื่นสัญญาณนะครับมองไม่เห็นความสวยงามนะครับ
ใช่ไหมบาดไหมครับ อ๋อถ้าลมแรงไม่ได้เลย
ลมเริ่มหมดเลย คนมาน้อยได้พี่วันนี้ถ้ามาสัก30 คนจะดี
อ่า
สัก3-4พอดีก็ติดธุระช่วงวันปีใหม่ด้วย
ตกบ่ตกแกนเปล่านั่งบ่าวรูปหน้ารูปหลัง
แง่แง่เรียนตุ๊กเนี่ย
เอ๊ะ
ปวดเท้า
หน้ามันจะ
แล้วเมื่อคืนนอนไหนกันครับ
นอนนี่พี่
นอนในรถ
อ๋อนอนในรถอ๋อ
พวกแฟนนอนในเต็นท์
นอนก็ไม่ค่อยหลับเท่าไหร่พี่ระแวง
มันกลัวว่าวตกพี่
โอ้ขนาดผมนอนอยู่ในเต็นท์ในที่เขาคุมอยู่น่ะ ดีหน่อย
อ๋อ
ไม่มีลมเลยขนาดไม่มีผ้าห่ม
ลมไม่เข้า ร้อนเลยนะแง
นอนก็นอนเอ๊ะทำไมว่าวมันเสียงลงลงกันมั้งที่ได้เห็นดังๆก็ฟังนอนฟังก็เริ่มลงเริ่มลงดังๆขึ้นขึ้นเอาพอติดมา
เพราะเขาไม่มี
ไอ้ บาโก
ตรวจเอาไปทางไหน ช่วยเหลือตรงว่าที่กำลังจะตกได้ เราก็ยกล้อเนี่ยนะเขาเร็วก็ได้
ใช่
ไปกัน
อย่างน้อยก็หยิบง่ายท่าน ยังไงก็แค่เพราะว่าขาข้างนึงมันก็จะพออย่างนี้ได้ไหมล่ะ
แต่วงใหญ่มันก็ไม่เคยเรียกหรอกครับเอาว่าลง
ใช่ไม่แต่ส่วนมากเขาจะยืนอย่างนี้ท่านี้กันไงเพราะจะต้องมีจังหวะก้าวก้าวหน้าอะไร
ใช่
เออ เพราะยืนนี่มันทรงตัวไม่ได้ดี
ไม่ได้ วงใหญ่เกินผมบอก
แต่ก่อนไม่ใหญ่นะครับ แต่ก่อนวงไม่ใหญ่แต่ก่อนวงแค่ประมาณนี้ประมาณไม่เกิน2 เมตร
ครับ เพิ่งมาทำสองอย่าง
ใช่ครับมันเริ่มมันมามั่วเพราะว่าคนเก่าๆเขา
มันเป็นจัดใหม่มาเรื่อย
เขาก็เลยปรับ เขาจะไปสู้
พี่บอลแกก็โทรหาผมอยู่ว่าอยากไปขายว่าวอยู่อุบลแกบอก
ใครนะ
อุบลว่าวเยอะงานใหญ่พี่อุบล
ใครจะไปขายว่าวนะ
พี่บอล
โอ้นี่มันตัวดีเลยทำไม่ได้
ผมก็เงียบๆไปเลย
เนี่ยคนที่เข้ามา เขาไม่ว่าเขาจะเอาเขาจะเอา
ผมก็ได้
เคยทำไหม เอาที่ผมลงแข่งกัน ผมได้ถ้วยที่สุดอะ โอ้หลังๆนี่พวกผมไปนี่ตัดกันหมดเลย เขาเอาเอง เราก็ทำแบบว่าเราก็วาดลายเต็มที่คือทีมงานไม่ต้องห่วงว่าทีมงานผมเลย
ทีมงานพี่อะไรนะ
ทีมงานของค่าย
โอ้ทีมงานใหญ่นะ
แต่ตอนนี้มันก็คือเขาก็โตกันหมดเขาก็ไปทำการทำงานแต่ก่อนก็อยู่ในค่ายหมดนะ อันนี้โบราณเลยใช่ไหม โบราณได้แล้วโบราณมีแค่กว่าลำเอง
ผมไปม้วนเชือกให้บัส
มันมีคนรู้เนาะเขาส่งเดินพัฒนากัน โบราณ มีแค่ไม่กี่ลำ กระดาษมัน ครับ